โอ้ยเริ่มไป แม่งเลย เมื่อกี้วิดีโอหยุดไปแล้ว ตอนนี้นาทีที่สามสิบสอง เริ่มบันทึกใหม่ ข้าวใกล้สุกแล้วครับ
ผู้สาวก็ว่าไปจอบเบิ่งกันบ่เดี๋ยวนั่งเบิ่งหมอเขานะครับอย่าว่าผมไปจอบเบิ่งเจ้าเด้อ พี่โจจะไปใส่ใส่กล้องอยู่เลยเหรอวะ
ใส่ใส่ข้าหันก็ได้ แต่ว่าก็สิบ่ดีปานใด อ่ามันมาทรายเนาะ มันทราย ไปยังไง กระด้งที่เห็นกระด้งอยู่คือว่าแม่นว่ะ แม่นแม่นอยู่ว่ะ ตัวนี้เหรอ ใส่ผ้าหัวใช่ ใส่ผ้าหัวใช่
ดูตัวตรงน้ำพบก่อนเลย
จุ่มดู ที่สามสิบห้านาที ข้าวน่าจะสุกแล้ว ดู สภาพสิ พี่ว่าน่าจะใช้ได้แล้ว สามสิบห้าแล้วถังที่สองนี่ ระดับ แก๊ส ลดลงไปเหลือที่ยี่สิบห้าครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า พี่ว่ามันอาจจะใส่ได้แล้วนะบอย เขา ออกเลยปะออกแล้วใส่แล้วเขาก็ใส่หม้อนั่นปะ ใส่ใส่
ใส่หัวเลยบ่ครับ
ใส่
ใส่ไว้ในหัวบ่
ใส่ไว้ในหวดแล้วเดี๋ยวให้พร้อมเอากลับบ้านคือตัวสิบเอากลับมาล่ะ
โจทย์ให้
อ้าว ข้าวสุกแล้วครับที่เวลา ผมดูเวลาแป๊บหนึ่ง สามสิบเจ็ดนาที สามสิบเจ็ดนาที ก็โดยรวมๆก็ราวๆสี่สิบนาทีนะ คราวนี้ จันบอย สายข้าว เดี๋ยวมาดูคุณภาพข้าวที่ได้ คุณภาพข้าวที่ได้
เฮ้ยมึงตีน่ะ
เฮ้ยมาช่วยดูข้าวเราสุกไหมเนี่ย
ไปซื้อก้อยมากิน
สองคนนั้นทำตัวให้เป็นประโยชน์หน่อยมาดูข้าวให้หน่อยมา กินได้แล้ว จันจอดจันจอดมัน มาจิ้มเข่าไอ้เนี่ย
พรีเซนเตอร์
จันต้นจันจอดมาซิมเข่าไอ้เนี่ยนี่มันสุกป่ะเนี่ย
ข้าวที่ต้มในขี้นี่นะ
อ่าลองลองดูดิมันสุกไหมกินให้หน่อยนะ
เอาแล้วผมเอาไว้ไม่อันนี้ลงเฟซบุ๊กไหมนี่
ลงลงลง
ผมต้องเห็นผมนะ
ออกทั่วโลกนะออกทั่วโลกนะ
ผมกลัวมันมีสาร
เอ้ยมันมีสารไหมนี่
ไม่เราเพิ่งซื้อมาเนี่ยโลนึง
ไม่ผมหมายถึงสารที่จากไฟ
ไม่มีจะมีได้ไงเนี่ย
ปากเท้ายิ่งระบาด
โอเคผ่านนะผ่าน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  ผ่าน เอาขอบคุณมากจันจอด
เอาคือเข้มป่ะ
ผมใส่เกลือ ผมไม่ผมใส่เขาใส่เกลือนะ
ตัวกระบะมันคือเข้มมาตลอด
มันเลยเจ้าหน้าที่
เนี่ยกินได้เลยเนี่ย
ผมล้างผมล้างมาร้อน
ต้มไข่ไป
ไข่เนี่ยต้มไปแล้วรอบก้อนแล้วไม่ต้องต้มอีกแล้ว หัวมันใส่ได้อยู่แล้ว
ใช่ได้ใช่ได้
ผมถามเลยซื้อมาทำไมเนี่ยตอบให้น้องหายข้องใจหน่อยดิ
ผมถามไปแล้วว่าเอาขอเหตุผลแรก
ใส่ ใส่เกียร์หลายคนว่า
มันมีเงินซื้อเขาเนาะ
เพื่ออะไรครับถามว่าเพื่ออะไร
เอา ผมถามไปแล้วว่าขอเหตุผลหลักเหตุผลแรกตอนนั้นเอาความรู้สึกแรก
อ่าเดี๋ยวสรุปแล้วใช้เวลาสี่สิบนาทีถังแรกใช้ไปยี่สิบห้านาที บวกอีกสิบห้านาทีจบครับข้าวสุก งั้นแปลว่าต้องใช้ สองถัง ถังที่หนึ่ง แล้วก็ถังที่สอง
ต้มไข่ใช้เวลานานเท่าไหร่ต้ม
ต้มไข่ก็ประมาณประมาณสิบนาทีครับอาจารย์
จับ จับโยกโยกมากโยกมากถ้าภาษาเด็กน้อยมันว่างโยกมาก จับเห็นไหม เราก็ดีก็ โอ้สิไปวันนั้นนี่
อาจารย์บอยใส่เกลือหลายผู้ พิษเราได้ปะเนี่ย